พุงเมื่อ
เออ
คู่เดียวหลอดลานเลยมาจากบ้านของปี
อาบน้ำหรือยัง
อาบน้ำแล้วค่ะ
ที่แล้ว ปีแล้วก่อนไม่ใช่ปีที่แล้วนี่
อาบน้ำอุ่นเหรอ
ไม่อาบน้ำอุ่นอาบที่บ้านก็ได้ไม่ต้องมาอาบถึงดอยความสูงตั้งพันกว่าตั้งเกือบสอง
คู่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวที่มึงว่าดอยที่นี่ดอยเหรอ
พันเมตร ที่นี่ไอ้นี่
อันนี้สันสัน
อะไร สันตาเกียก
เราสองคนเหมือนกัน
มันก็ น้อง
เออ
น้องจากดอยอะค่ะบางขา
อ๋อน้องจากดอย
อ่าดอยคือต่ำกว่าดอยนิดเดียว
<laughs>
ถ้าสูงกว่าควรก็คือดอยหมดเลยถ้าสูงกว่าควรที่บ้านก็
หลอกกันเลยแล้วแหละ
บ้านเราใช่ไหม
ดอยหมดเลย ฮะ
บ้านเรา
ใช่ควนบ้านเราคือคือมันสูงกว่าควนบ้านเราก็คือดอยเราเรียกดอยหมด
คือคือ คือไม่หอนป๊อปเลยใช่ไหม
ไม่เลยไม่อดพบอากาศอย่างนี้ไม่เคยพบตื่นมาถึงนุ่งกระโจมอกได้เลยอยู่บ้านนั้น
<laughs>
ไม่ไม่
อ๋อ
อยู่นี่ไม่ได้
เหมือนเราเราพบบอย
เข้ากล้องมั่งได้ไหม
ฮะ
เราพบบอยเมื่อก่อนเราเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ไง
อ่ะเราก็อยากอยู่ในกล้องด้วยอะค่ะ
โอเค ของคุณนี่
จ้ะ
ที่ไหนนี่
เอ่อโดย เอ่อสันป่าเกี้ยะ
มันไม่เกี่ยวกับดอยเลย
<laughs> อยู่ตอนนี้อยู่ที่สันป่าเกี้ยะ
เฮีย เป็นไงเย็นไหม
ครับ โอเคครับ เหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยครับ
เคยไปเหรอ
เคยไปครับเมื่อก่อนผมอยู่ที่นู่นผมเรียนที่นู่นครับ
อ๋ออ๋ออยู่ใกล้กับปลั๊กไหมเมืองปลั๊กไหม
ไม่ใช่ครับไม่
เมืองหลวงมันชื่อปลั๊กไหม
ไม่ไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับ นั่นคนละอย่างนะครับ
<laughs> เอ้ย
เขากำลังคุยกับถ่ายวิดีโออยู่